เอาละก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ เอ้า วันนี้กันในเกมที่ผมสร้างขึ้นเองนะครับผม เป็นไง เป็นไง เดี๋ยวผมขอดูสกินทุกสกินก่อนนะ โอเค เอาสกินนี้ อันนี้เกมนี้ผมสร้างเองอะ คือแบบมันแบบไม่ธรรมดาครับ เนี่ย แบบนี้ด้วย สตาร์ทเกม สามารถขึ้นขี่รถได้ไหม ขึ้นขี่รถ ไม่รู้อะ ขึ้นไม่เป็น ขี้เกียจ จะต้องเก็บดาบอันนี้ขึ้นมา แล้วก็ใช้ดาบนี้แทน จัดการมิวแทนซอมบี้ มานี่ มานี่ มิวแทนซอมบี้มาละ เชิบ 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 โอ๊ย เจ็บ มิวแทนซอมบี้โคตรเก่ง เฮ้ย ตายด้วยกันเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โคตรแกร่งอะ มิวแทนซอมบี้เอาเป็นบอสแล้วกัน อยู่ห่างๆ ไกลๆ หน่อย อยู่ที่ถนนด้วย แต่ต้องอยู่ไกลๆ นั่นแหละนะ เดี๋ยวก็เอายาไว้ตรงนี้ เราได้ฮิวไปด้วย ฆ่าซอมบี้ไปด้วย เก็บ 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 เก็บยา เก็บยา ยาโคตรเยอะ ขอบอก โอ๊ย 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 ไม่อีกตัวนะ ฮึบ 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 ตุ๊บ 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 มิวแทนซอมบี้มันเก่งเกิน เดี๋ยวต้องฮิวเลือดก่อน ฮิวเลือดไปด้วย สู้ไปด้วย โอเค ฮิวเลือดไปด้วย สู้ไปด้วย ฮิวไปด้วย สู้ไปด้วย เออ โคตรโกง เสร็จแล้ว ชนะแล้ว ดาบแห่งความมืดมิดกับโล่ทอง เป็นไงคะทุกคน เป็นไงวะเด้ เดี๋ยวผมจะลองไปขี่รถดูนะ ชึบ ขึ้นรถยังไง เออ เอาละก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย